สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องคลิปแรกแหกมานครับพี่น้องมื้อนี้ ค่าเตะเวียกครับพี่น้องเนาะ อยากเวียกอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้มันเจออีหลาต้องครับเนี่ย เจออีหลาของหญิงตัวนี้ นี่ครับ <laughs> เป็นไงล่ะระวังเด้อ ระวังเด้อ ท่านไหนกำลังส่องเลยครับผมโอ้ยผม <laughs> พองานบางอีหลาเต้นนะผม สุดยอดครับ
อ๋อ มันเห็นอันนี้
<laughs> ผมพี่น้องสุดยอด สุดยอด มักมวนมักหยังครับบ่มีเขียดบ่มีหยัง มีแต่มวนมีแต่นั่นอย่างเดียว ผมครับ
คนนี่เลยสร้างอารมณ์
เฮ้ยคือแตะคือแตะคือแตะนั่นพอแตะแตะแตะทะเบียนรถ
เต้ยังมันเต้ยัง
แตะทะเบียนรถได้นั่น
เต้ยังมัน
น่ะ อ้าว เอาเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
0 กับ 2ตัวเดียวกัน
ใส่พี่หน้าจักรยานในการรับส่งเอาพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ อ่ะ
มาเดี๋ยวพาขับ
เอาเลยครับ อ่ะได้
ป๊อปแป๊บ มาเขาขับเองเองไปนั่ง
เอาซ่าๆก็ได้ล่ะกดเกียร์หนึ่งก็ได้ มันจะเอาบ่ต้องเลี้ยว
มาเต็งไปนั่ง
หมุนกุญแจถอยหลังเด้อครับ
เอารถอันนี้สิมา
หมุน
พูดน่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มาเดี๋ยวเขาขับเองอันนี้มันเกียร์ถอยหลังด้วยลูก
แม่นครับหมุน
โอ๊ย เกียร์ถอยหลังเด้
รถคุณย่าไม่เป็นไรหรอกรถคุณย่า
ถอยออกเลย
จอดเดี๋ยวพาไป
ยาวเลย
ไปไปที่นี่เหยียบเบรกเด้อ
ใส่หลายเพราะเป็นอย่างดอกเพราะว่าเอาช้าสุดแล้ว
อ้าวอันนี้เบรกใช่ไหม
ครับสองข้างก็เบรกเหมือนกัน
เอออันนั้นเบรก
ไปแล้วนะไปเลย
อะไรครับ
เอาไป
โอ้
อุ้ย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 ท่านอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่น้องครับตามได้ซ้ำนี่แหละ
หอดบ่เด้อมือนี่
ตามนั่นได้ซ้ำนี่แหละ
แต่จีเฮ็ดไป
ปาดมาโพดพวกม่วงมักแตงแท้ ปาด พี่น้องเอ้ยขนลุก คอยขนลุกพี่น้อง อุ้ยขนลุกกะลีพี่น้อง ปาด คอยขนลุก
คนลุกยังพ่อ คนลุกเวทีบอก
สวัสดีครับเสียครับ พี่น้องคอยขนลุก คอยอยากหัน
อยากหัน
พี่น้อง เฝ้าเขากุ้มนะพี่น้องโอ้โหแบบ มันล้ำมากครับ บอกได้ซ้ำนี่ครับ
อยากหันอยากได้หันมาหันบ่ได้
โอ้ย ล้ำมะหลี โอ้โหดูดิ ต้องดูดิมันล้ำมากดูดิโอ้โห
สุดยอดมากครับพ่อ
กีฬากันสุดยอดครับ
อันคืนน้ำเนี่ย
<laughs>
ซ้อนสามได้ป่ะนี่
ป๊าด
พี่หมอนซ้อนสามได้ไหม ไม่ได้เหรอ
มาล้ำครับแท้ นี่รถคู่เผิงตัวนี้ รถพี่น้อง <coughs>
วนอยู่นี่ละ
โอ้กูขับรถแบบพวกเกิดอันนี้มานี่นี่
เขาจะเห็นดีแท้
โอ้ เมื่อย เริ่มแล้วเริ่ม
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยล่ำลีพี่น้องล่ำลีเวทีนะโอ้โห ผมบอกเลยครับว่าผู้ใดบ่มาเนี่ยเสียใจนะครับ โอ้โหล่ำ โคตรล่ำเลยพี่น้องขนาดว่าแค่ยังไม่เต็มนะครับเนี่ย โอ้โห ล้ำมากครับ แค่ จอแค่ไฟกับคุ้มแล้วครับจ้างตอนนี้ครับบอกเลยครับ สาวน้อยเพื่อนแพงแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ป๊าดพอยังไงเอ่ย โหดนะพอเนาะ
ครับ
นี่ผมบอกให้แล้วว่าเลยครับผู้เล่าเห็นไหมครับสุดยอดบ่
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้โหผมหันมาอะไรพี่น้อง
สุดยอดครับ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งมันว่าเนี่ย
นี่เห็นสำนีกันสุดยอดแล้วครับ
ครับวงสองกับบอตางกันครับบอกไปเลย
นะ
ป้
สุดยอดสุดยอด
อัน นี้ตัวแทนมาจากเพชรลำเพลินนี่
า บอกไปหยังครับได้เบิร์ดลำมาดีครับ ลำมาดีลำมาดี
ครับพูด
สุดยอดสุดยอดครับ
ได้
คอยขนลุกพี่น้องขนาดคอยอยู่กับจอมา
เดี๋ยวพ่อตัวกลับเนาะ
แสบตาเลยครับผมดูแสบตาแล้ว
ขนาดคอยอยู่กับจอมาตลอดพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเจิมรถคุณยาครับ เพิ่นเจิมรถคุณยาสุภาพครับสุดยอดแล้ว
ของเล่นแม่สุภาพ
ม่วนไหล แต่ฟังกันเด้อ ม่วนม่วนไปหา
<laughs>
ก็จิขี้อัดสาม
อย่าว่าอีหล่ามันสิแพ้มันสิแพ้แห้ง อย่าอัดสามต่อมันสิแพ้แห้ง
มันสิห้าคนค่ะ
พ่อยังว่าท่านมีพ่อยังว่าท่านมี
ที่ยังกันหลายคน
กระสร้างดอกรถยาเจ้าของมันยังดอก
ขอนแก่นมาตกเด็ก แม่ มันจะนี่ไอ้เพื่อนนั่นบ้า ไฟดับ ว้าย ไอ้พวกไอ้เพื่อนบ้า
กำลังมวนมาท่าน
โอ้ย อันเพื่อนบ้าไฟดับหนูเลยประมาณไฟ
ไฟดับช่วงหนึ่ง
แม่ไฟดับมาแค่ ไว้ไฟดับก็บ่ไปนี่อยู่ก่อน
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพ่อแม่ครับพี่น้องเมื่อเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่อตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ โคตรโพกโม่หมักแตง พี่น้องอลังการอันนี้โคตรโพพี่น้องล่ำมาที่พี่น้องอย่าลืมวันที่19 20พี่น้องปฐมทัศน์ละกะ วันที่19วันที่20นี่ของจริงพี่น้องเนาะฟ้าวๆพี่น้องผู้ใดบ่สะดวกมากกับฟ้าวเขาคุ้มพี่น้อง234 บาทคุ้มแน่นอนพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ